สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับเก๋โตออโต้คาร์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาดูกับรถสวยๆวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยขอแจ้งแบบโปรโมชั่นก่อนเพราะว่าตอนนี้โปรเราแบบร้อนแรงมากทุกคนค่ะสำหรับใครที่ออกรถกับโตโต้คาร์ของเราตอนนี้ช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าเรามีกับโปร 0% นาน 12 เดือนค่ะ และยังมีกับรอขับฟรี 90 วันนี้ให้คุณขับแบบสบายๆนะคะ นอกจากนี้เรามีบริการหลังการขายกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน 2 ปี ครอบคลุม 179 รายการ ใครสนใจสามารถทักแชทหาแอดมินของเราได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อมาตามช่องทางต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเฟซไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ หรือกิงกลางมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะ มาดูกันกับคันนี้เลยนะคะ วันนี้เราอยู่กับรุ่นยอดนิยมมีมาอย่างยาวนาน และเป็นรุ่นที่ขายดีตลอดกาลค่ะ มันก็จะเหงื่อแตกสักนิดนึงเพราะว่าลืมสตาร์ทรถนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Altis ค่ะ ตัวนี้ 1.6G Minus Change นะคะ รถปี 2018 ค่ะ ให้ดูด้านในกันก่อนเลย ให้ดูความสะดวกสบายกับการนั่งด้านหลังเป็นผู้โดยสารแบบนี้ พื้นที่เหลือๆนั่งสบายๆ เพราะว่าเป็นรถขนาดกลางๆนะคะ ขับขี่ก็สะดวกสบายค่ะ ด้านหลังไม่มีอะไรมาก มีเบาะให้นั่งนะคะ แต่ว่าให้ดูว่าเบาะ แน่นๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังโทนสีเบจค่ะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขามีกับสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็จะเป็นช่องเสียบ USB 2 จุดค่ะ ไว้เสียบชาร์จสมาร์ทโฟนต่างๆ ได้ จะชอบเป็นเฉียบๆ ตลอดเลย พูดไม่ค่อยชัด <laughs> ไว้เสียบสมาร์ทโฟนนะคะ 2 จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับลำโพงนะคะ 6 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับด้านหลังกันต่อเลยค่ะทุกคนคะ นี่นะคะขยับมาดูด้านท้ายนะ มาดูบ้านท้ายของน้องเขานะคะ ด้านหลังเนี่ยตัวกระจกก็จะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะแล้วก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ไฟท้ายอะไรต่างๆ ดีไซน์สวยมากทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะกับด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนี่นะคะหุยใหม่ทุกคนสะอาดสะอ้านมากเลยด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านการวางของหรือว่าใส่ของอะไรเยอะแยะ มันจะต้องแบบมีคราบสกปรกอย่างเช่นรถเก๋เป็นต้น เพราะว่าวางรองเท้าแล้วไม่เคยทำความสะอาด แต่นี่คือสะอาดสะอ้านมากทุกคนค่ะ แล้วก็พื้นที่กว้างในระดับหนึ่งนะ สามารถเก็บของเก็บกระเป๋าเดินทางต่างๆ ได้ยังอะไรอะไรต่างๆ ก็ยังคงอยู่ครบถ้วนค่ะนะคะ สภาพคือสวยมากนะคะ และเดี๋ยวเราขยับมาดูกันต่อ เมื่อกี้เปิดด้วยแบบโซนของบริษัทแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของโซนด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งนะคะกุญแจมานอนตายอยู่ตรงนี้ทุกคนค่ะ อ่ะมาดูนะคะสำหรับในส่วนของด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าสภาพคือสวยนะ เป็นสีทูโทนนะคะ เบาะสภาพดูดีไม่แพ้ด้านหลังเลยนะคะ ก็คือไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดเบาะคือสวยอะเอาง่ายๆสวยมาก สวยทุกที่นั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างคนขับหรือว่าจะเป็นโซนด้านหลังที่พาไปดูเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยค่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นตัว multifunction ในเรื่องของการปรับ volume ปรับโหมดค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่น media ถ้าเปิดปุ๊บมันจะเสียงดังไหม เฮ้ยดังด้วย ดังจริง ก็จะเป็นเครื่องเล่น media ทดสอบลำโพงนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ติดลิขสิทธิ์ใดๆ เพราะว่า ไม่มีคลื่นค่ะ ไปปรับตั้งค่าไว้คลื่นไหนไม่รู้นะคะ เป็น AM อยู่อ่ะตัวนี้นะคะก็เล่นวิทยุ FM AM ต่างๆ ได้ตั้งค่ารายการโปรดได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ AUX USB ได้ด้วย ตัวแอร์เป็นแบบ manual นะคะ ขยับลงมาก็จะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ค่ะ มีตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ตรงกลางเป็นที่วางแก้วช่องใส่ของพื้นฐานทั่วไป ซ้ายมือก็จะเป็นช่องใส่เอกสารค่ะ คันนี้มาพร้อมกับแอร์แบ็กรอบคันด้วยค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยทุกคน แล้วเราขยับมาดูกับตัวล้อกันสักนิดหนึ่งนะคะล้อที่ได้เนี่ย เป็นล้อแม็กสี two-tone จากทางโตโยต้าขนาด 16 นิ้วนะคะยางสภาพยังดูใหม่ ยังสามารถขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะ มาต่อกันกับด้านหน้านะคะ กับตัว body และเครื่องยนต์นะ ตัวฝากระโปรงเดิมๆค่ะตะเข็บข้างต่างๆ สามารถจิกเข้าได้นะคะ แผ่นซับความร้อนยังดูใหม่อยู่เลยนี่นะคะ สภาพสมบูรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็ body หลักของเขานะคะ หัวโช้คซ้ายขวาสภาพสวยงามนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามแบบนี้เลย จุด mark จากโรงงานที่เป็นสีแต่งแต้มก็ยังคงอยู่สภาพเดิมค่ะ คันกลางนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นเลข 3 ตัวเดียวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่เคยโดนยก ไม่เคยโดนถอด ไม่เคยโดนเปลี่ยนค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 หรือว่า 1,600 ซีซีนะคะ ก็จะให้กำลังค่ะ อยู่ที่ 125 แรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 157 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ ดูกับด้านหน้ากันบ้าง ตัวกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวโครเมียมพาดยาวนะคะ มาจนถึงไฟหน้าเพิ่มความคมชัดความโดดเด่นให้กับตัวไฟหน้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัว multi-reflector ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight LED นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า และที่สำคัญ คันนี้มาพร้อมกับสีดำแบบนี้เลย คือบอกเลยว่าสีดำเนี่ยไม่ได้เห็นกันบ่อยนะ คือตามท้องถนนทั่วไปก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ถ้าเป็นสีเทาอะไรเงี้ยจะเห็นบ่อยแต่สีดำน้อยมากทุกคนคะ ใครที่บอกว่าชื่นชอบกับรถ Altis อยู่แล้วนะคะ หรือว่าแบบชอบสีดำอยู่แล้วคันนี้ตอบโจทย์และบอกเลยว่าราคาถูกมากๆ ป้ายแดง 869,000 บาทค่ะ ใครสนใจคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 499,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เคร ดีๆฟรีดาวน์ค่ะ และเลือกกันผ่อนได้แบบสบายๆ ยาวนานถึง 84 เดือน และย้ำเลยกับโปรตอนนี้นะคะ 0% ยาวนาน 12 เดือนค่ะ และยังมีกับโปรขับฟรี 90 วัน รวมไปถึงค่ะ มีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน 2 ปี ครอบคลุม 179 รายการนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจก็อย่างที่บอกเลย สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางต่างๆของเรานะคะ แล้วก็ย้ำกับหมายเลขโทรศัพท์อีกหนึ่งรอบกับ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะ รวมไปถึงนะคะ คุณสามารถที่จะรับชมรีวิวเพิ่มเติมได้ผ่านทางช่อง YouTube ของเราโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ เข้าไปแล้วนะคะ รบกวนฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง และฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ และบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ เป็นรถขนาดกลางๆ ขับขี่สะดวกสบายใช้ในตัวเมืองก็ได้ ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือบางทีอยากจะเดินทางออกต่างจังหวัดคันนี้ก็สามารถไปกับคุณได้แบบสบายๆ และที่สำคัญเป็นรถสวยคัดสภาพเกรด A ใครสนใจซื้อได้ต้องรีบซื้อค่ะ และวันนี้หมดหน้าที่ของเกแล้วค่ะ ไว้เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าจะเป็นรุ่นใด รอติดตามชมได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ